แล้วมีอะไรอีก
ข้าวจี่ข้าวจี่
มีหมูกระทะ อุ่นนะคะ
ไม่ต้องสุกหรอก
อบอุ่นอบอุ่นพ่อกินอะไร พ่อกินอะไรจีข้าว <laughs> กินหมูกระทะ มันต้องกินข้าวด้วยนะคะเพื่อน กับบรรยากาศริมโขงค่ะ นะคะ มีรถนะคะ รถพวกขนส่งรถ10 ล้อรถอะไรนะคะเพื่อนๆ นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศริมโขงแล้วก็อันนี้เป็นริมโขงนะคะ ทางนู้นก็สวรรณเขตนะคะประเทศลาวค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นแบบ นั่งชมวิวนะคะเพื่อน น้ำโขงจะมืดๆหน่อยนะคะ ก็สะพานมิตรภาพก็จะสวยๆนะคะ สวยๆทอดยาวยังไม่เคยข้ามเลยค่ะ